สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวกล้องจิ๋วไร้สาย BCM เอช ดี นะคะ หน้าตาตัวกล้องจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ จะมีฐานวางกล้องไปให้นะคะ เป็นแม่เหล็กนะคะ แล้วก็ตัวสายชาร์จแบตค่ะ แล้วก็มีคู่มือการใช้งานให้นะคะ ลูกค้าสามารถนำวางไว้ในมุมห้องได้ค่ะ รุ่นนี้จะพกพาง่ายนะคะ รุ่นนี้นะคะจะมีแบตในตัวใช้งานได้หนึ่งชั่วโมงค่ะ หากต้องการถ่ายต่อเนื่องนะคะ ต้องชาร์จไฟไว้ตลอดนะคะ มีระบบภาพถ่ายในตอนกลางคืนได้ค่ะ แม้แสงน้อยก็สามารถถ่ายได้นะคะ ดูวิดีโอผ่านมือถือได้ค่ะ โดยเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ผ่านแอป LookCam นะคะ รุ่นนี้จะรองรับ micro เอส ดี card ถึง สามสิบสอง กิกค่ะ สามารถบันทึกแบบวนลูปได้ค่ะ กรณีถ้าข้อมูลวิดีโอเก่าเต็มนะคะ จะบันทึกไฟล์วิดีโอใหม่ทับลงอัตโนมัติ ทำให้บันทึกได้ตลอดเวลาค่ะ มีขนาดเล็กนะคะ พกพาได้สะดวกค่ะ เลนส์กว้าง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า องศานะคะ เก็บภาพได้เยอะมาก มุมกว้างก็คือเก็บได้หมดเลยค่ะ ดูไฟล์วิดีโอย้อนหลังผ่านแอปในมือถือได้นะคะ ติดตั้งง่ายค่ะ แค่ สอง นาทีก็เสร็จแล้วค่ะ รุ่นนี้จะเหมาะกับการใช้งานบันทึกหาหลักฐาน หาหลักฐานสำหรับคดีความ หาคนร้าย กล้องสายลับแบบนี้เป็นต้นนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามสั่งซื้อนะคะ ติดต่อทางร้านได้ที่ ไลน์ แอท siamdropship dot com ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ